ให้หยอดแหยแน่ๆพี่ประทับใจ nadech
นี่ดูวิธีบีบมะนาวสิคะสุดยอดมากเลยค่ะ
มันสุดยอดยังไงลูก ดูมืออาชีพเนาะ
แบบ ดูดูดูใช่ค่ะดูมืออาชีพมากเลยค่ะ
เติมเต็ม
อ๋ออันนี้คือเรียกว่ากำลังคั่วอยู่ใช่ไหมคะ
เนี่ยฮะคลุกนะฮะคลุกให้เข้ากันนะฮะ
คลุก นั่นแหละค่ะ
นะครับ
นางฟ้ากับสายชน
คือถ้าเป็นคนอื่นทำจะดูดีกว่านี้ครับ
ไม่มีใครทำดูดีเท่านี้เชื่อพี่
อ่ะสมมุติว่าเสร็จแล้วปุ๊บก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้
เราก็เหมือนข้างบ้านเนาะ ยัง
อ่ะยังเหรอ
ตอนนี้น้องกำลังคั่วคั่วอยู่นะคะตอนนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาลาบเข้าไปคลุก
อ่า อ่า
เราจะเอาลาบเพื่อไปคลุกเสร็จแล้วเพื่อสุขอนามัยขออนุญาตเข้าเอาเตาเข้าเตาอบไมโครเวฟเราก่อนเนาะ
ใช่ครับผมอ่า
นะคะเดี๋ยว nadech คลุก และเตรียมเข้าเวฟ
อืม
อย่าให้หมูก้อนแตกนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นแหนมนะครับ
หอม หอมดีจริงๆเลยค่ะ
คุณป้าคุณป้าข้างบ้านเอาจานมาให้นะลูกตอนนี้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่สายฟ้ากับแล้วนางฟ้ากับสายชนเนาะ เดี๋ยว
อืม
nadech กับโอปอจะเป็นพยานนะคะในการนำไปเข้าไมโครเวฟ
ครับผม ครับ
อันไหนไมโครเวฟไหนดีคะอ่านะ
นี่อันนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวอะไรที่เกี่ยวกับกัมมันตภาพอะไรเดี๋ยวพี่จัดการเองลูก nadech
โอเค
nadech เป็นเป็นสมบัติของชาตินะลูก nadech ปกติอ่ะ
อ่า ปึ๊บ
เดี๋ยวเราตั้งตรงนี้เองนะคะอย่าอย่าแตะไมโครเวฟไปใช่นะคะ มาถึง nadech เรียบร้อยแล้ว
อ่า
yaya ตอนพี่ nadech เขาปรุงหนูแซวเขาหนักมากตาหนูแล้วค่ะลูก
อุ้ยแต่ไม่น่าแซวเขาเลย <laughs> ค่ะ
<laughs> เรามีแซลมอนวางตรงนั้นแล้ว
ใช่ค่ะก็
เรามาดูส่วนผสมกันตอนนี้เรามีปลาแซลมอนนะคะน้อง
อ่า
yaya ถือโชว์มีแซลมอน
น่าทานมากเลยนะคะ
แซลมอนจริง
เอ่มตอนที่คุณแม่กับคุณพ่อทำนะคะเขาจะเอาแซลมอนแล้วเขาก็จะนวดเอ่มปรุงเครื่องปรุงเข้าไปในแซลมอน
อ๋อหมักเข้าไปใช่ไหมลูกเอ็นดูที่เรียกหมักว่านวด
หมักเข้าไปใช่ค่ะ
เอ็นดูคุณแม่น้องเอ็นดู
ค่ะก็อันนี้ก็คือครีมชีสนะคะ
ค่ะ <laughs> ชอบจังหวะการกระชากลงไปอย่างเงี้ย
อืม ปุ้ม
นี่
ค่ะแล้วเราก็ใส่ครีมเข้าไปค่ะมันจะได้ราดแล้ว
ค่ะ
ราดได้ค่ะ
มันจะได้ลาดลาดเข้าไปแล้วลาดได้ nadech เออ <coughs> เยอะไปเนาะแต่ <laughs> nadech เล็งเห็นยังไงกับหน่วยก้านการปรุงอาหารของเขาคะ
ผมว่าน้องดูท่าทางจะไปได้ดีกว่าผมนะครับ
อืม
<laughs> นางโชว์เหนือด้วยการบีบมะนาวและจูปากค่ะ ดูมืออาชีพ
เออใช่นะคะ
ปกติทำอาหารบ่อยไหมคะน้องน้อง yaya
จริงๆหนูชอบทำอาหารค่ะแต่หลายๆครั้งกินไม่ได้
อืม
แต่รับรองได้ค่ะว่าแซลมอนครีมชีสหนูพอจะทำได้อยู่ค่ะเอ๊ะเมื่อกี้นี้หนูบีบมะนาวเข้าไปกี่
อืม
บีบไปแล้วหนึ่งลูกบีบบีบไปแล้วครึ่งครึ่งซีก
ไป การออกตัวค่อนข้างแรงนะคะ
อันนึกว่าหนู หนูหยุดก่อนอ่ะใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราใส่เกลือที่มันเป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆนะคะ
อ่ะ
เกิด
โอ้ย
คุณพระ
ไม่ได้ความที่ว่าเดี๋ยวแก้ให้น้องดีกว่าพอดีน้องใส่ครีมไปเยอะ
ใช่ค่ะหนู
ค่ะ
นะฮะก็ต้องใส่เกลือไปเยอะนิดนึง
หนูกลัวหนูกลัวขอบคุณค่ะพี่nadech หนูกลัวว่าเดี๋ยวมันมันอืม
อ่าใส่พริกแห้งด้วยครับ
ใช่
อย่าแกล้งน้องค่ะอย่าแกล้งน้องค่ะ
ใช่
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วอุ๊ยทำไมใช้อันนี้อะ
อันนี้นี่นี่
อ๋อ ลืมไม่ได้นะคะสิ่งที่มันจะทำให้กลมกล่อมจริงๆเลยค่ะ
มันคืออะไรลูก
พริกไทยค่ะ
เออพริกไทย
<laughs> น่ารัก ออยปลื้มออยปลื้ม
ก็ คนคนไปเรื่อยๆนะคะ
คนคน
คนไปเรื่อย
ให้เนื้อของครีมชีสเอ่อเข้า
ๆค่ะ
อืมดูมีหลักการนะ
ให้มัน
มีอะไร
ให้มัน ให้ อืม ให้มันเข้ากับครีมที่ใส่เข้าไปอะค่ะนี่ไง
อ่า
เออ
ดูดีนะคะน้อง
ครับ
การที่น้องพลั้งเผลอเทเทครีมเทนมไปเยอะๆไม่ได้พลั้งเผลอนะมันจำเป็นจริงๆเวลาคนกินจะได้ราดน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ
จำเป็น
yaya ลูก
อ่า
จริงๆค่ะ
จริงๆค่ะลูก
อยากชิมไหมคะ
อ่าเวฟเวฟก่อนเนาะ
อยาก อยากชิม
พี่ก็ นะเข้าใจกันนะเดี๋ยวเราเวฟกันก่อนนะ อ่าเอาเอาเดี๋ยวเราเอาแซลมอนวางแล้วเดี๋ยวเราราดแซลมอนแล้วพี่จะเข้าไมโครเวฟ
อร่อยดีนะคะ
nadech จะลองชิมไหมลูก
เออไม่เป็นไรครับพี่
<laughs>
ผมว่าลาบทอดผมอร่อยสุดแล้วครับ
เดี๋ยวทุกคนจะได้ชิมการประลองครั้งนี้ค่ะ มีอะไรจะช่วยน้อง
ไม่มีพี่ผมก็เงียบเหมือนพี่อะ
เหมือนจะช็อกแต่ก็ไม่ช็อกแต่ก็ช็อกน่ากินจังเลยลูก
เอออุ้ยตายแล้วอร่อยไหมเนี่ย
จริงคือจริงๆแล้วถ้าหนูมีเวลามากกว่านี้ค่ะหนูทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็แบบทำให้มันสวยๆได้ค่ะเพราะว่า
เออ
ทุกคนอย่ากดดัน
วันนี้เราวันนี้เราทำอาหารด้วยด้วยความรักค่ะ แต่ แต่เอ่ม มันเละนิดนึงนะคะ
นี่กุ้งพันอ้อยหรือเปล่าฮะไอ้ย่า
นิด
สวยดีออก
โอเค
บางสิ่งเดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องกัมมันตรังสีตรงนี้เองนะลูกนะ
ได้ค่ะ
โอเค
เปิดยังไงคะ
ดึงดึงกด
แขกและผู้มีเกียรติทุกท่านคะอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านะคะทุกท่านจะได้ชิมอาหารที่มาจากความรักของ
อร่อยจริง
nadech&yaya นะคะกับรสชาติที่เขาภูมิใจไม่ว่าจะเป็นลาบทอดหรือว่าแซลมอนครีมชีสนะคะ
อืม
ดูก็รู้ว่าทั้งสองคน ปรุงอาหารด้วยท่าทีที่คล่องแคล่ว
ครับผม อ้าว
อ่า ถึงเวลาแล้วและทุกคนจะได้ชิมไปพร้อมๆกันถ้าอย่างนั้นเด็กๆคะเปิดชิ้นงานของตัวเองนำเสนอเลยค่ะว่าลาบทอดหรือครีมชีสอะไรจะอร่อยกว่ากันค่ะพร้อมแล้วพวกเรานะหนึ่ง สองสาม
ฮึบ
เชียร์เลยนะคะ และ นี่คือเมนูของความรัก
นี่เลย
นี่นะคะ
ของทั้งคู่กลางเวทีเลยค่ะเด็กๆ หลังจากดูการประกอบอาหารโดยละเอียดแล้ว เลคือคำตอบของเราค่ะ เรามาชิมแซลมอนครีมชีสนะคะ